สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะยุก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวผัดอีกเมนูหนึ่งนะคะ ให้ฝรั่งกินนะคะ วันนี้หาเมนูให้ลุงเอริกนะคะ วันนี้ส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ก็จะมีต้นหอมนะคะ เป็นต้นหอมที่ต้นใหญ่ๆนะคะ เราใช้แต่กกมันนะคะ แล้วก็ซอยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นต้นหอมซอยนะคะ มีไข่ไก่นะคะ แล้วก็มีเนื้อหมูหมักนะคะ อันนี้สูตรที่ยุหมักนี่ก็เคยแชร์ไว้ในช่อง YouTube นานมาแล้วลองค้นหาดูกันแล้วกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นกะหล่ำดอกค่ะ วันนี้เป็นข้าวผัดกะหล่ำดอกนะคะ ในสไตล์ของยุนะคะที่จะทำให้กับฝรั่งทานนะคะ เป็นเมนูที่ลุงที่บ้านเนี่ยนะคะชอบมากนะคะ เพราะว่าลุงจะชอบซอสแม็กกี้นะคะ วันนี้ก็จะอาจจะมีความรสชาติโดดไปทางซอสแม็กกี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีข้าวสวยนะคะ มีข้าวสวย ข้าวสวยในยุก็จะแช่ไว้ในช่องช่องเย็นนะคะ สักประมาณ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้มันแข็งๆนะคะ เวลาไปผัดเนี่ยมันก็จะได้ไม่แฉะนะคะ นี่ค่ะเป็นข้าวผัดวันนี้นะคะ ส่วนผสมนะคะ ส่วนซอสต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆ เพื่อนๆก็รอติดตามดูกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เปิดไฟไว้นะคะ ประมาณระดับหกนะคะ ถ้าเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ก็คือไม่ไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ใส่น้ำมันน้ำมันพืชก็ได้นะคะ แต่วันนี้ดูใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่เพียงแค่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะ ถ้าใครสับกระเทียมเองได้แล้วก็เจียวได้ก็ทำได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยยุจะประหยัดเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่ายุจะต้องเตรียมตัวไปทำงานนะคะ ก็จะใช้เป็นผงเจียวเนี่ยผงเจียวกระเทียมสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไป ก็คือเปิดไฟไม่ต้องไม่ต้องแรงนะคะ เพราะว่ากระเทียมเจียวเนี่ย กระเทียมเจียวเนี่ยคือเขาก็เจียวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราเปิดไฟแรงมากเนี่ยมันก็จะไหม้นะคะ นี่เป็นสูตรแบบเร่งรัดนะคะเดี๋ยวยุก็จะผัดกระเทียมให้หอมๆเลยนะคะผัดไฟเบาๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องแรงจนเกินไป พอกระเทียมเขาเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ ตอนนี้นี่กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่หมูลงไปเป็นอันดับแรกนะคะ ใส่หมูนี่ค่ะ หมูก็จำนวนตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ จากนั้นยูก็จะใส่เป็นต้นหอม หรือว่าใครใช้เป็นหอมใหญ่ก็ได้นะคะต้นหอมใส่ลงไป อันนี้เป็นสูตรฝรั่งเนาะ ก็เราก็ adapt เอานะคะ แล้วก็ปรับปรุงสูตรเอานะคะ อันนี้เนื้อหมูเนี่ยผ่านการหมักมาแล้วนะคะ มันก็จะนุ่มนะคะ ใช้หมูส่วนไหนก็ได้ ใช้หมูสันชั้น สันนอกสันในอะไรก็ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ เราจะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะพี่น้อง ทำกับข้าวเนาะต้องเตรียมนะคะ ต้องเตรียมคิดเมนูไว้ล่วงหน้านะคะ มันก็จะได้ไม่ยุ่งนะคะ เดี๋ยวยุก็จะผัดให้หมูเนี่ยมีเกรียมๆนิดนึงนะคะ แห้งๆนะคะ แต่ไม่ถึงขนาดจะต้องแห้งมากนะคะ ยูก็จะเพิ่มเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไปนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่พอมีกลิ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นซอส ซอสเนี่ยค่ะ นี่เลยเห็นปะซอสเห็ดหอมนะคะ ให้มีกลิ่นหอมๆนิดนึง อย่าใส่เยอะค่ะ ใส่แค่นิดเดียวพอ แค่นิดเดียวเห็นปะ คือไม่เอาเยอะเลยนะ เมนูนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่ ทำง่ายๆไม่ยาก จากนั้นนะคะยุก็จะเพิ่มเป็นเขาเรียกอะไรนะ น้ำตาลทราย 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 อันนี้ก็จะออกหวานๆนิดนึงนะคะ หวานๆนิดนึง ถ้าใครมีผงรสดี ผงชูรสใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่บังคับนะคะ นี่ก็จะผัด จากนั้นนะคะยุก็จะใส่ ไอ้เจ้าตัวกะหล่ำ ลงไปก่อนนะคะ ใส่กะหล่ำลงไปก่อน เพื่อให้เขานิ่มๆนะคะ แล้วค่อยเอาข้าวลงนะคะ เมนูนี้เนี่ยทำให้เด็กๆทานก็ดีนะคะ เด็กๆน่าจะชอบนะ อันนี้ก็ต้องรอให้ผักมันนิ่มๆนิดนึงนะคะพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวยุก็จะขอเพิ่มเป็นรสดีนะคะ เป็นรสดีหมู ให้มันนัวๆนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยพอค่ะ นี่จะไม่เพิ่มน้ำหรือไม่เพิ่มอะไรเลยนะคะตอนนี้นะคะ ก็รอให้ รอให้กระหล่ำให้กระหล่ำดอกเนี่ยมัน นิ่มนะคะแป๊บหนึ่ง ข้าวผัดวันนี้นะคะยุก็จะไม่ได้ผัดให้ผักมันสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะยุก็จะผัดแค่ให้มันมีนิ่มๆนะคะ ให้มันเวลาเคี้ยวเคี้ยวข้าวผัดกับเคี้ยวผักเนี่ยมันก็จะได้แบบกรุบๆนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะยุก็จะใส่เป็น ข้าวสวยค่ะ ใส่ข้าวสวยเลยนะคะ อันนี้ก็เอา พอดีพอดีเนาะพอดีกับผักพอดีกับข้าวนะคะ ก็ได้จานหนึ่งพอดีแหละวันนี้ นี่ข้าวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเร่งไฟนิดนึงนะคะ เร่งไฟแรงนิดนึงจากนั้นนะคะยูก็จะเพิ่มเป็นซอสแม็กกี้นะคะ แม็กกี้เนี่ยเป็นซอสที่ลุงเอริกชอบมากๆก็คือจะใส่แบบว่า ให้มันโดดนิดนึงนะคะสูตรนี้ น่ากินมากเลยหอมเชียว เห็นไหมข้าวมันก็จะไม่แฉะเกินไปนะคะ มันก็จะไม่แฉะ ค่อยๆบี้ข้าวแบบนี้นะคะบี้บี้บี้ให้มันกระจายกระจายตัวนะคะ น่ากินมากค่ะนี่เห็นไหม จากนั้นนะคะยุก็จะใช้ไข่นะคะสองฟองนะคะ ไข่สองฟอง ใครจะใช้ฟองเดียวก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบนะคะยุจะเร่งไฟนิดนึงนะคะ แล้วก็ตีไข่ ขยาย ไข่ตรงนี้นะคะ รอให้ไข่สุกนะคะ อันนี้รอให้ไข่สุกเนาะ เร่งไฟนิดนึง พอไข่เขาจับตัวกันดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆใช้ไอ้เนี่ยทัพพีเนี่ยเรา สับๆลงไปนะคะตอนนี้เราก็ต้อง รอแป๊บหนึ่ง นี่ดูนะสังเกตดูนะว่าตอนนี้ไข่เริ่มจับตัวกันขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ก็จะใช้เป็นทัพพีนะคะ สับ ให้ไข่มันเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วเราไปผัด คลุกกับข้าวเนี่ยมันก็จะได้ไม่กลืนลงในข้าวนะคะ มันก็จะเห็นเนื้อไข่ เหมือนเราทอดไข่นะคะ อันนี้เราทำแบบนี้เอานี่ค่ะเห็นไหม น่ากินมากพี่น้องน่ากินมากๆจากนั้นนะคะเดี๋ยวยุก็จะเอาข้าวที่เราผัดเนี่ยนะคะมาคลุกกับไข่นะคะ แบบนี้ ได้แล้วนะคะ ผัดข้าวให้มีกลิ่นไม่ไหม้นะคะกลิ่นกระทะติดนิดนึง จะอร่อยนะคะ นี่เห็นไหมข้าวก็จะไม่เละนะคะ มันก็จะร่วนๆแบบนี้เลยมีเนื้อไข่เห็นกระหล่ำเห็นเนื้อหมูนะคะจากนั้นยูก็จะเพิ่มเป็น พริกไทยค่ะ พริกไทยดำนะคะอันนี้ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมนะคะ ให้ข้าวผัดของเรา นี่ถ้าไม่รู้จะทำให้อะไรให้ฝรั่งกินนะคะลองลองทำเมนูนี้ดูนะ รับรองว่าฝรั่งหลายๆคนนี้ติดใจมาเยอะแล้วนะคะเมนูนี้ บางทีเราอาจจะคิดว่าเออฝรั่งอาจจะไม่ชอบข้าวแบบนี้แต่เราไม่ได้ลองไง ต้องลอง ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะอันนี้ซอยแบบว่าไม่ได้ละเอียดมากนะคะ ถ้าใครจะเพิ่มเป็นแครอทก็ได้นะเพิ่มสีสันก็ได้นะคะแต่วันนี้ยูก็จะเอาแค่นี้พอนะคะเดี๋ยวยูก็จะดับไฟลงนะคะ ปิดไฟลงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ว้าวนี่เห็นไหม น่ากินมากพี่น้องเห็นปะ นี่ค่ะ อืม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ปิดแก๊สลงเลยค่ะ ไปจัดจานเสิร์ฟกัน ค่ะจากนั้นนะคะยูก็จะมา ตักใส่จานกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวดูนะคือมันน่ากินมาก อันนี้ลุงเนี่ยชอบมากเลยนะเมนูนี้เหมาะสำหรับให้เด็กๆนะ ก็อร่อยเนาะ คือ สามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ข้าวมันก็จะไม่แฉะนะคะ ใส่ลงไปก็จะมีกลิ่นไม่ไหม้ของหมู นิดนึงนะคะ มันก็จะหอม ไข่น่ากินมาก ตักใส่จานเยอะๆโอ้ย หล่น นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็เพิ่มเป็นแตงกวา หรือว่าใครจะเพิ่มเป็น ผัก เคียงอื่นๆก็ได้นะคะแต่วันนี้นายยูจะใช้เป็นแตงกวาเนาะแล้วก็หั่นยาวๆนะคะตกแต่งจานให้สวยงาม นะก็เอาแล้วแต่สไตล์เพื่อนๆเลยนะคะ ยูก็จะจัดแบบนี้แล้วกัน ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก เสร็จแล้วพี่น้องนี่ ข้าวผัดกระหล่ำดอกใส่หมูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแม่บ้านเนาะพ่อครัวแม่ครัวนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็เนี่ยค่ะ เป็นเมนูทำกินทำขายได้สบายๆเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ยูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่ง แล้วก็จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ